จิตรู้ จิตดับ จิตว่าง จิตรู้ จิตดับ จิตว่างนะครับ เพราะว่าเมื่อจิตรู้แล้ว จิตก็ดับ จิตก็ว่าง เมื่อจิตว่างแล้ว จิตก็รู้ จิตก็ดับ จิตก็ว่าง เป็นกระบวนการของจิต นะครับ การใช้ชีวิตเนี่ย เมื่อเรามีจิตรู้ จิตดับ จิตว่างแล้ว ก็ทำให้ มัน ไม่ต้องมีกรรม คือไม่ต้องมีความคิดคำพูดการทำ ก็เรียกไม่ต้องมีเจตนา ไม่ต้องมี กิเลสนะครับ ความพอใจไม่พอใจ นะครับ คือความยินดียินร้าย นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมี วิบากเป็นความ สุขความทุกข์ เพราะว่า ความคิด ที่เป็นกิเลสเนี่ย เขาเรียกว่าไม่คิดร้าย ไม่พูดร้าย ไม่ทำร้าย ไม่เสียอารมณ์ ไม่เสียความรู้สึก เพราะว่าถ้าเราคิดเสียอารมณ์เสียความรู้สึกนั่นแสดงว่า จิต ไม่รู้ จิตไม่ดับ จิตไม่ว่าง นะครับ แต่มี กิเลสเกิดขึ้นแทน มีกรรมเกิดขึ้น มีวิบากเกิดขึ้น ความคิด เป็นกรรม กิเลสเป็นความพอใจให้พอใจ วิบากเป็นความสุขความทุกข์ ซึ่งการที่เรา ละความสุขความทุกข์ได้ ละความพอใจให้พอใจได้ เขาเรียกว่าอารมณ์ ละความคิดที่เป็นอกุศลได้ เขาเรียกว่าละความคิดละเจตนาได้ ที่เป็นอกุศลหรือว่ากุศลได้เนี่ย มันก็เป็นการละปล่อยวาง เลิก เลิกมีกิเลส เลิกมีกรรม เลิกมีวิบาก ตัดกรรมกิเลสวิบาก คลายกิเลสวิบากกรรมได้ จิตรู้ นะครับ จิตดับ จิตว่าง จิตรู้ จิตดับ จิตว่าง เมื่อเป็นเช่นนั้น การใช้ชีวิตของเราก็จะใช้ชีวิตแบบจิตนะครับ เขาเรียกว่าใช้จิตในการดำเนินชีวิต คือจิตที่รู้ จิตที่ดับ จิตที่ว่าง เพราะว่าคนเราใช้กรรม มาตลอดชีวิตนะครับ ในการดำเนินชีวิตอยู่ในแต่ละวัยแต่ละวัน ก็เลยเจอแต่ กรรมที่ไม่น่าพึงปรารถนา เจอแต่กิเลส เจอแต่วิบาก ก็เลยมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความ ว้าวุ่นนะครับ กังวลมีเรื่องเงินเรื่องหนี้สินเรื่องงาน เรื่องกิจกรรมกิจการกิจวัตร ซึ่งเต็มไปด้วยกิเลสกรรมวิบากไม่ว่าที่วัดที่บ้านที่โรงเรียนที่ทำงาน นะครับ ไปที่ไหนที่ไหนก็ มีแต่กรรมกิเลสวิบากที่กำลังก่อตัว เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ฉะนั้นเรามาเปลี่ยนทิศทางของชีวิต นะครับ มาเปลี่ยนการดำเนินชีวิตให้จิตรู้จิตดับจิตว่าง นะครับ ก็จะไม่ เกิดกรรมกิเลสวิบากที่มาสุมเราให้เป็นหนี้เป็นทุกข์เป็นกังวล เป็นภาระเป็นปัญหา เพราะว่าทุกวันของคนเรานั้นถึงจะมีความรู้ มีงาน มีเงิน มีความรัก มีการมีเกียรติมีกิน มีลาภมียศมีสักการะมีชื่อเสียงมีบริวาร ก็ยังไม่พอ นะครับ มีงานก็ยังไม่พอมีเงินก็ยังไม่พอกินพอใช้ มีบ้านก็ยังไม่พอมีรถก็ยังไม่พอ มีคนรักก็ยังไม่พอมีเรือกสวนไร่นาก็ยังไม่พอ ก็เหมือนเรามีลมหายใจหายใจเข้าออกเท่าไหร่ก็ไม่พอ มีกินก็ยังไม่พอมีอยู่ก็ยังไม่พอมีใช้ก็ยังไม่พอ เพราะว่าชีวิตที่กำลังดำเนินไปไม่จบสิ้น นะครับฉะนั้นความไม่พอนี่แหละเป็นตัวปัญหาก่อทุกข์ ให้กับชีวิตเราในแต่ละวันแต่ละวัย ทีนี้เราจะ ถึงคำว่าพอเมื่อไหร่ นะครับ เราก็ต้อง รู้จิตนะครับจิตต้องรู้ จิตรู้ จิตดับจิตว่างจึงจะพอ ไม่อย่างนั้นแล้วมันขาดตลอด นะครับมันขาดตลอด มันขาดแล้วต้องเติมเต็มตลอด แต่ถ้าจิตรู้ จิตดับ จิตว่าง นะครับ มันก็เลย ไม่วุ่นวายกับความไม่พอ นะครับ เพราะที่เราวุ่นวายเดือดร้อน ทุกวันนี้เพราะว่า ความไม่พอนี่แหละเราพยายามเร่งรีบเร่าร้อน กระวนกระวายที่จะเติมเต็มความไม่พอ ซึ่งธรรมชาตินั้น มันไม่พออยู่แล้ว นะครับมันไม่พออยู่แล้ว ฉะนั้นเราไปฝืนธรรมชาติไปปรุงแต่งธรรมชาติให้พอ มันก็จะเหนื่อยเปล่า ลำบากเปล่า ทุกข์เปล่าๆเสียเวลาเปล่า เขาเรียกว่าเสียอารมณ์เปล่าเสียความรู้สึกเปล่า เสียความตั้งใจเปล่าๆนะครับเขาเรียกว่าคิดผิดเข้าใจผิดเปล่าๆนะครับ มันก็เลยมีความเชื่อผิดๆว่าต้องเติมให้พอ ซึ่งเหมือนเราเติมแป้งที่หน้าเราเวลาเราทาแป้งทาครีมนี่แหละ เดี๋ยวแป้งก็หมด เดี๋ยวลิปสติกก็หมดที่ปากเรา เดี๋ยวน้ำหอมก็หมด การที่เรา ให้แรงพอแต่ละวันเนี่ย เรามีแรงวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีแรงใหม่ มีแรงวันนี้ก็หมดแรงวันนี้ มีเงินวันนี้ก็หมดวันนี้ ชีวิตไม่เคยพอ แต่เมื่อเรารู้จักธรรมะในข้อที่ว่า จิตรู้ จิตดับ จิตว่าง นะครับ ก็ไม่ทุกข์กับความไม่พอของชีวิต ที่มันเท่าไหร่ก็ไม่พอ นะครับ เราก็เลย นิ่งได้ คลายความกังวลกระวายกระสับกระส่ายได้ คลายความทุรนทุราย คลายความเดือดร้อน ความสับสนวุ่นวายของคนอื่น ของคนรอบข้าง ของเรา นะครับ เหมือนสงครามเท่าไหร่ก็ไม่พอ เหมือนโลกนะครับ เศรษฐกิจสังคม ขนบธรรมเนียมประเพณี ทำแล้วทำอีกแต่ละปี แต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์แต่ละวัน ทำบุญทำกรรม ทำดีทำชั่ว สุขทุกข์ ก็เรียกว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอ ฉะนั้นเราก็เลยต้องมีจิตที่รู้ จิตดับ นะครับ จิตรู้จิตดับจิตว่างไว้ เพื่อป้องกันกระแสของความไม่พอของคนอื่นและตัวเอง ไม่อย่างนั้นแล้วมันหมด หมดความรู้ หมดงาน หมดเงิน หมดความรัก หมดสุขภาพ หมดการเดินทาง หมดการกินการเที่ยวการเล่น หมด ที่อยู่ หมดอาหาร หมดเครื่องนุ่งห่ม หมดยารักษาโรค หมดคนรัก หมดทุกอย่าง หมดสุดท้าย ก็เราต้องหมด อวัยวะ ชีวิตลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร หมดทานศีลภาวนาเป็นความว่าง การที่เราจิตรู้จิตดับจิตว่างเนี่ยเป็นการรู้เท่ารู้ทั่วรู้ถึงความเป็นจริงของสังขารของชีวิตของธรรมทั้งหลาย จิตรู้จิตดับ จิตจะรู้โลก จิตก็ดับ จิตก็ว่าง จิตจะรู้ธรรม จิตก็ดับ จิตก็ว่าง จิตจะรู้สังขาร จิตรู้จิตดับจิต จิตจะรู้วิสังขาร จิตรู้จิตดับจิตว่างหมด จิตจะรู้ธาตุ จิตก็รู้จิตดับจิตว่าง จิตจะรู้ธรรม จิตก็รู้จิตดับจิตว่างเหมือนกันหมด การที่ใช้จิตในการรู้ นะครับจิตดับจิตว่างเนี่ย เหมือนเรามีแสงสว่างนำทางชีวิต ไม่ตกหลุมตกบ่อ นะครับ มีเส้นทางชีวิตให้เราไปต่อได้แต่ละวัย เวลาแต่ละวัน แต่ละวัย แต่ละขณะ แต่ละเรื่อง เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเรามัวแต่เครียด มัวแต่ หลบหนีสู้ดิ้นรนขวนขวาย เอาแพ้เอาชนะเอาดีเอาชั่ว เอาถูกเอาผิดเอาบุญเอาบาปกุศลกุศลเอาความพอใจไม่พอใจถูกใจไม่ถูกใจ เอาความเป็นใหญ่ นะครับความดีเด่นดัง สิ่งที่เราเอาทั้งหมดน่ะมันเอาไม่ได้มันยึดไม่ได้ ไม่ว่ากามไม่ว่าเกียรติไม่ว่ากินกินแล้วก็ถ่ายกามเสพแล้วก็หายไป เกียรติมีแล้วก็หายไปทุกอย่างมีแล้วหายไปหมด ก็เรียกว่า เมื่อจิตรู้จิตดับก็เรียกว่าย่อยสลายแล้วก็จิตว่างคือปล่อยวาง ไม่กังวลยึดถือแต่ละขณะทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ปล่อยให้มันเป็นอย่างที่มันจะเป็นปล่อยให้มันเกิดอย่างที่มันจะเกิดปล่อยให้มันดับ ปล่อยให้มันวางมันว่างในตัวมันเองให้มันคลายในตัวมันเอง การดำเนินชีวิตแบบมีจิต นะครับมีจิตที่ชัดเจน นะครับมีจิตที่ทำงานอย่างชัดเจน ที่ เห็นแจ้งนะครับเห็นชัดรู้แจ้งรู้ชัดหรือว่า เป็นประจำอยู่เสมอตลอดเวลา ก็มีตัวช่วยมีตัวเลือกมีทางออกมีทางไป นะครับไม่ตัน นะครับไม่ลำบาก นะครับไม่มืดมนเขาเรียกมีทางสว่างมีทางสะดวกมีทางสบาย นะครับมีทางที่ทำให้เราถึงบรรลุเป้าหมายหมดหนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดภาระความรับผิดชอบต่างๆในชีวิต ฉะนั้นการที่เรา จิตรู้ ให้เอาจิตนำหน้าไว้จิตรู้จิตดับจิตว่าง ครับทำให้เราตัดกรรม นะครับกรรมไม่มาตัดรอน ทำให้เราตัดกิเลสกิเลสไม่มาครอบงำทำให้เราตัดวิบากทำให้ไม่ต้องจมแช่อยู่กับวิบากคือความคิด อารมณ์ ความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันไม่แน่นอนที่มันเป็นทุกข์ เขาเรียกว่าทุกข์เกิดดับอยู่กับความคิดทุกข์ที่เกิดดับอยู่กับอารมณ์ทุกข์ที่เกิดดับอยู่กับความรู้สึกนะครับจะได้ เบาบางจะได้คลายออกจะได้สิ้นทุกข์ก็ได้สิ้นความคิดสิ้นอารมณ์สิ้นความรู้สึกที่ไม่ดี นะครับเพราะสิ่งที่ไม่ดีมันนำทุกข์มาให้สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงบ้างสิ่งที่มันเกิดดับบ้างสิ่งที่มันควบคุมบังคับไม่ได้บ้างความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่บังคับไม่ได้นั่นแหละ ฉะนั้นเราก็เลย จิตรู้ จิตดับจิตว่างไว้ จะทำให้เรานั้นเป็นอิสระจากความทุกข์จากหนี้สิน จากงาน จากการเรียนการสอนการสวดการสร้างการเผยแพร่การปฏิบัติธรรม หรือว่าทางโลกเรื่อง เงินทองเรื่องลาภเรื่องยศเรื่องสักการะชื่อเสียงบริวารนะครับเรื่องโลกธรรม เรื่องการอยู่การกินการหาการใช้การจ่าย มันก็จะคล่องตัวคล่องแคล่วราบรื่นเรียบร้อยลื่นไหลดี นะครับลุล่วงด้วยดีในแต่ละวันแต่ละงานแต่ละหน้าที่แต่ละขณะ นะครับ จิตรู้ จิตรู้ จิตดับจิตว่าง นะครับ จิตรู้ นะครับ ถ้าจิตไม่รู้ จิตไม่ดับ จิตไม่ว่างนี่มันก็จะมีแต่อารมณ์ความคิดความรู้สึก ซึ่งจิตนี่แหละจะมาชำระล้างอารมณ์ ที่ไม่ดี ความรู้สึกที่ไม่ดี ความคิดที่ไม่ดี ให้มันสะอาด ให้มันบริสุทธิ์ มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่สะอาด ที่บริสุทธิ์ที่ดี นะครับ ที่จะทำให้เราชีวิตอยู่ได้ เพราะเราเจออารมณ์ความรู้สึก ความคิดที่ไม่ดีของคนอื่น และถ้าเป็นของตัวเองด้วยยิ่งผสมปรุงแต่งกัน ทั้งในทั้งนอกมันก็ไม่ไหว แต่ถ้าภายในไม่นำออกภายนอกไม่นำเข้า นะครับ ทั้งความรู้สึกอารมณ์ความคิดของตัวเองและผู้อื่น ไม่มาผสมปนเปกันเนี่ย ก็จะไม่กระทบกระทั่ง ไม่กระเทือนอารมณ์ ไม่สะเทือนความรู้สึก ไม่สะเทือนสมอง นะครับ ก็จะใช้ชีวิตอย่าง นะครับ เหมือนเราขับรถอะ ไม่ชน ไม่เฉียว ไม่กระทบกระแทกกระทั้นกัน นะครับ มันก็จะสบาย การใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย ก็เหมือนกัน การที่เราไม่สะเทือนใจ ไม่สะเทือนอารมณ์ ไม่สะเทือนสมองเนี่ย มันใช้ชีวิตง่าย นะครับ แค่เรามีจิตรู้จิตดับจิตว่าง นะครับ เป็น ที่อยู่อาศัย เปรียบเหมือนที่อยู่อาศัย เปรียบเหมือนเครื่องนุ่งห่ม เปรียบเหมือนอาหาร เปรียบเหมือนยารักษาโรคที่ดี เปรียบเหมือนเงินทองที่ใช้คล่อง เหมือนเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ การที่เรามีจิตรู้ จิตดับ จิตว่างนี่แหละ นะครับ ทำให้เราไม่ขาดสติ ให้เรามีสมาธิที่ตั้งมั่น มีสติที่ตั้งมั่น มีปัญญาที่สว่างไสว มีการดำเนินชีวิตที่ปลอดภัยจากอุปสรรค มีการดำเนินชีวิตที่ประสบความสำเร็จสมหวัง หมดหนี้หมดทุกข์ หมดความกังวล หมดความเครียด ยิ้มได้หัวเราะได้ มีชีวิตที่ชุ่มชื้นเบิกบาน นะครับ ฉะนั้นให้เราทุกท่านทุกคน จิตรู้ภาวนาไว้ จิตรู้จิตดับจิตว่าง ก็จะไม่ติดขัดข้องคาอยู่ในโลกในธรรม ในกิเลสวิบาก ในโลกธรรม ไม่หวั่นไหวไม่เศร้าหมองไม่โศกเศร้า ใช้ชีวิตอย่างสะอาดสงบเย็น ผ่องใส นะครับ มีชีวิตอย่าง ราบรื่นนะครับ สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคน อย่าลืมภาวนานะครับ จิตรู้ จิตดับจิตว่าง การดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตของท่านทั้งหลาย ก็จะราบรื่น โชคดี ประสบ แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็น เป็นมงคล ชีวิตนะครับ จิตรู้ จิตดับจิตว่างดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ จิตรู้จิตดับจิตว่าง จิตรู้จิตดับจิตว่าง